ที่พูดถึงเรื่องอนุสัยที่มันผุดขึ้น
อืม อืม
ไอ้อนุสัยนั้นน่ะ มันมีตัณหาเป็นเหตุเกิดไหมครับ
อ๋อใช่ใช่
คือ
อ่าแต่เหตุเกิดของมันเลยจริงๆก็เหตุเกิดของมันเกิดจากผัสสะ อ่าผัสสะทางไหนทางตา หู จมูก ลิ้น แล้วก็ทางกาย เมื่อเกิดจากผัสเอ้ยผัสสะทั้งทั้งห้านี้แล้วใช่ไหมแล้วก็อีกอันเลยก็คือทางใจ
ทางใจ
อ่าเมื่อเกิดผัสสะทางนี้แล้วเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะโยงเป็นเครื่องไต่ต่อทำให้เกิดกาม ก็คือกามคุณที่มีอยู่ อ่าก็คือเกิดอะไรรูป เสียง กลิ่นรส แล้วก็สัมผัส
อืมแล้วอย่าง
นะ
เอ่อ ในสมาธิอย่างเงี้ยล่ะครับ
อ๋อในทางนี้ก็ก็จะเกิดเป็นเขาเรียกว่าทางใจก็คือทางมโน
มีตัณหาด้วยใช่ไหม
มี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 อยู่แล้วตัณหาเนี่ยตัณหาเนี่ยคือ เขาเรียกเป็นมูลของมันคือความอยาก
ความอยาก อืม
มันเป็นไปได้หมดเลยทั้งสองทางนะ อ่านี่ต้องเข้าใจก่อนตัณหาไม่ใช่ฝ่ายไม่ดีนะพุทโธท่านบอกไว้ฝ่ายดีมีนะ อ่าเพราะนั้นถ้าเราละตัณหาได้ก็จะละทั้งฝ่ายไม่ดีและฝ่ายดีไปด้วย แต่นี้เราต้องเข้าใจก่อนไง เราต้องละตามลำดับไงพวกเธอจงประกอบโยคกรรม เป็นเครื่องให้รู้ว่า นี้คือทุกข์ นี้คือเหตุเกิดทุกข์ นี้คือเหตุดับทุกข์นี้คือหนทางในการดับทุกข์เธอต้องรู้ตามลำดับ ถ้าเธอไม่รู้ตามลำดับแหละ เธอก็จะศึกษาเขาเรียกว่ากระโดดไปกระโดดมากระโดดไปกระโดดมา อ่าพุทธเจ้าท่านบอกไว้หมดแล้ว อ่าเธอต้องทำตามลำดับเนี่ยลักษณะอย่างนี้
อืม ก็คือในอนุสัยที่
อ่าอนุสัยก็จะมาเป็นอย่างนี้ที่บอกนี่
สมาธิ ในสมาธิที่มีอนุสัยเกิดนี่ ก็จะมีตัณหา
มีมีตัณหาเป็นมูลเลย
อยู่แล้ว เป็นมูลอยู่แล้ว
อ่าตัณหาเป็นมูล มูลก่อนตัณหาจะเกิดขึ้นจะเกิดจากอะไรก็ถ้าเราเข้าใจตอนที่เราทำสมาธิอยู่ใช่ไหมอ่าเมื่อทำสมาธิอยู่มันจะเกิดผัสสะ ผัสสะในความรู้สึกนั้น แล้วความรู้สึกนั้นก็จะเกิดจากอะไรอ่ะ ส่วนใหญ่ในสมาธิก็จะได้ยินทางเสียง ใช่ไหมหรือจะเป็นกลิ่นหรือจะเป็นสัมผัส หรือความรู้สึกทางกาย อ่าเนี่ยแล้วก็เกิดอะไรขึ้น เกิดความรู้สึกขึ้นความรู้สึกนั้นก็จะเกิดสัญญาขึ้น อ่าก่อนจะเกิดสัญญาเกิดอะไรขึ้นก่อนก็เกิดการปรุง อ่า ปรุงในความรู้สึกนั้น เมื่อปรุงความรู้สึกนั้นก็จะเกิดสัญญาขึ้น เมื่อเกิดสัญญาขึ้น ก็เนี่ยแหละ จะน้อมไป อ่าน้อมไปอะไรอ่ะ อ่าน้อมไปในความรู้สึกนั้นอีกของรูปนั้น สุขทุกข์ ไม่ชอบเฉยๆ แล้วมันก็จะดึงเราไป มันจะดึงเราไป
อืม
แต่ถ้า เราสามารถอยู่เป็นสมาธิในอารมณ์ลมเดียวเมื่อมันเกิดขึ้นปุ๊บ อารมณ์เดียวนั้นมันมีกำลังมากกว่าก็ตัดมันได้ดึงกลับเข้ามาอยู่ที่กายคตาสติ
อืม
นี่ลักษณะ
อืม
เห็นไหมมันมีการเกิดกับการดับการไปการมานะลักษณะ
อืม